ทำไมคนเราถึงชอบดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ไม่ชอบดูพระอาทิตย์ขึ้น อะไรที่ทำให้เราสบายใจในวันที่แย่ วันหนึ่งที่มีแต่คนไม่เข้าใจเรา ทะเลาะกับคนที่เรารัก หรือแม้กระทั่งครอบครัว โดนหัวหน้างานด่า ทำงานแย่ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนหลายคนชอบนั่งดูพระอาทิตย์ตก ในตอนที่เราเลิกงาน หรือแค่เห็นมันตก ในตอนที่เรากำลังกลับบ้าน แล้วทำไมกันล่ะ คนถึงไม่ชอบดูพระอาทิตย์ขึ้น ในตอนเช้าทั้งที่ว่ามันเหมือนกัน พระอาทิตย์ในตอนใกล้ตกมันเป็นช่วงประมาณใกล้ๆหกโมงเย็น มันเป็นเวลาของการเลิกงาน เลิกเรียน ในช่วงที่ทุกคนกำลังจะกลับบ้าน ไปพักผ่อน ผ่อนคลาย และหาความสุขให้ตัวเอง ในตอนที่พระอาทิตย์ตกดิน แสงแดดจะเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศมากขึ้น ทำให้แสงจะกระจายตัวได้ดี จะทำให้ท้องฟ้ามีแสงสีส้ม แดงและเหลือง บางครั้งมันก็ไปปนกับสีของเมฆ ทำให้เกิดเฉดสีม่วงน้ำเงิน กลายเป็นเฉดที่ทำให้เรามองแล้วรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย มันจะดีสักแค่ไหนกัน ถ้าในขณะที่เรายืนรอรถไฟฟ้า เพื่อที่จะกลับบ้าน พร้อมเปิดฟังเพลงที่ชอบไปด้วย หรือในขณะที่เดินทางออกจากตัวตึกที่ทำงาน ที่เพิ่งเสร็จงานที่ทำมาเป็นระยะเวลานาน แล้วได้มองไปเห็นแสงแดดยามเย็นที่กระจายตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศ ค่อยๆมากระทบและปลอบโยนตัวเรา ดวงตาอันเหนื่อยล้าสามารถจ้องมองไปที่ดวงอาทิตย์ โดยที่ไม่ทำให้ตาเราบอดได้ แสงและความอบอุ่นเหล่านั้นทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งแย่ๆทุกอย่างที่ผ่านมากำลังจะผ่านไป แต่ในทางกลับกันในความรู้สึกสุขนั้นก็ยังมีความเหงาซ่อนอยู่ ความไม่รู้ถึงอนาคต เพียงแค่หวังว่าพรุ่งนี้อาจจะดีกว่าวันนี้ก็ได้ บางครั้งมันก็ทำให้นึกถึงวันวาน ความสุขเก่าๆ ความทุกข์เดิมๆ เพื่อนในอดีตที่เคยร่วมทางกันมาต้องแยกย้ายจากกันไปไปมีชีวิตของตัวเอง หรือรักครั้งแรกที่ทำให้คุณใจเต้นทุกครั้งที่มองย้อนกลับไป หรือมันอาจจะเป็นแค่ตัวคุณเองที่กำลังเสียดายเวลาที่วันนั้นกำลังจะหมดลง นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไม่ชอบพระอาทิตย์ตก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารู้สึกดีทุกครั้งที่ได้มองเห็นมัน และพระอาทิตย์ขึ้นล่ะทำไมคนถึงไม่ชอบ พระอาทิตย์จะขึ้นประมาณตีห้าครึ่งถึงหกโมง ท้องฟ้าจะเริ่มสว่าง การตื่นมาใช้ชีวิตได้เริ่มขึ้น คนส่วนใหญ่ที่อยู่อาศัยในเมืองมักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับภาระมากมายที่รออยู่ การทำงานหรือต้องไปทำภารกิจต่างๆในเช้าวันนั้น เราจะโฟกัสสิ่งเหล่านั้นก่อนเป็นอันดับแรก พอพวกเขาเห็นแสงอาทิตย์ที่สว่างขึ้น เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะรู้สึกว่ายังไม่อยากตื่นออกมาใช้ชีวิต ยังไม่อยากต้องไปทำงาน ยังอยากพักผ่อนต่อ เวลาการทำงานของคนเมืองส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง มันจึงเป็นเหตุผลที่เขาเลือกที่จะนอนหลับพักผ่อน มากกว่าที่จะแบกสังขารตื่นขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นในวันที่มีภาระมากมาย ต่างกับตอนที่พระอาทิตย์ตกเป็นเวลาเดินทางของคนกลับบ้าน และแสงที่กระจายออกมาจากพระอาทิตย์นั้นเป็นแสงที่อ่อนกว่า เบากว่า และดูสบายตากว่า ตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นนั้น แสงแดดและความร้อนมันจะเพิ่มขึ้นด้วย บางทีมันก็แรงจนแสบตา โดยเฉพาะประเทศไทยในกรุงเทพตอนเช้า เป็นอะไรที่ร้อนมากๆ ให้คุณนึกสภาพตอนคุณรอรถเมล์ที่ป้าย และแดดส่องมาโดยไม่มีอะไรกั้น แต่อีกหลายคนก็ชอบที่จะดูพระอาทิตย์ขึ้น มันทำให้เขารู้สึกเหมือนว่า ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้เริ่มต้นวันใหม่ มีความหวัง สดใส และรู้สึกว่ายังมีเวลาให้ทำอะไรอีกมากมาย เป็นเวลาที่พร้อมจะริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ในส่วนนี้ผมเห็นด้วยมากๆ คนที่ตื่นเช้านั้นมักมีเวลามากกว่าคนที่ตื่นสาย แต่เหตุผลหลักๆ ก็อย่างที่บอกไปครับ ว่าทำไมคนถึงไม่ชอบพระอาทิตย์ขึ้น มันร้อนและมันเหนื่อยที่ต้องตื่นขึ้นมาดู การที่ต้องหาทางพยายามเพื่อที่จะได้ดูเนี่ย ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับ ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบ แต่ในทางกลับกัน นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนชอบเหมือนกัน เพราะการที่มันหาดูได้ยากเนี่ย มันจึงมีความหมายและมีคุณค่า ถ้าได้ดูกับใครสักคนที่ผูกพัน หรือคนที่รัก ก็อาจจะทำให้คุณชอบดูพระอาทิตย์ขึ้นในทุกๆเช้าบ้างก็ได้ แล้วที่ไหนล่ะ ที่ผู้คนชอบจะสัมผัสกับบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นและตก ทะเล สถานที่ที่มีจุดตัดสายตาแยกระหว่างทะเลกับท้องฟ้า แยกกันอย่างชัดเจน คุณสามารถมองเห็น นั่งซึมซับพระอาทิตย์ขึ้นและตกได้อย่างดี ทะเลคลื่นที่ช่วยไล่เรื่องร้ายๆออกไป สายนิ่มๆที่รองรับเรื่องหนักๆในชีวิตให้เบาลง สายลมและเสียงคลื่นที่ทำให้ใจคุณรู้สึกสงบ และได้รับการปลอบโยน ไม่ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นหรือตก ต่างก็จะช่วยเยียวยาหัวใจของคุณเอาไว้ ภูเขาหรือดอย สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวการผจญภัย การค้นหาตัวเอง ที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจในการขึ้นสู่ยอดสูงสุด ห่างไกลสภาพแวดล้อมตัวเมืองที่วุ่นวาย เพื่อที่จะไปชมแสงตะวันที่จะขึ้นในวันใหม่ ทำให้ได้รู้ถึงความหมายและการเติบโตของชีวิต หมอกหนาที่ปกคลุมหัวใจ กาแฟอุ่นๆข้างกายยามเช้า กับการนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นในวันใหม่ ทำให้รู้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นมันสวยงามแค่ไหน หรือจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องพยายามไปที่ไหนเลยก็ได้ แค่สถานที่เล็กๆในบ้านของเราที่มีแสงจากพระอาทิตย์ลอดส่องผ่านมา เบียร์เย็นๆสักกระป๋อง แล้วนั่งเชยชมแสงสว่างที่ค่อยๆชัดขึ้น หรือค่อยๆหายไป แค่นั้นก็อาจจะเป็นสุขใจของเราแล้วก็ได้ แล้วคุณล่ะ ชอบดูพระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้น คอมเมนต์กันได้นะครับ